สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาทำกางเกงเอวยางยืดกันนะคะ กางเกงทรงสวย ขากางเกงไม่กว้างมาก มีกระเป๋าเจาะสองข้างด้วยค่ะ ใช้ผ้าถุงตัดเหมือนเดิมนะคะ ถ้าหากว่าผู้ชมไม่มีผ้าถุงก็สามารถใช้ผ้าคอตตอนหน้ากว้าง สี่สิบห้า นิ้วจำนวน สอง เมตรค่ะ เราจะตัดแยกผ้าถุงออกเป็นชิ้นส่วนงานเลยนะคะ นี่ค่ะ ตามนี้เลยค่ะ ด้านบนนี้ก็จะไว้ทำขอบกางเกงนะคะ ด้านข้างนี้ก็ไว้ทำกระเป๋ากางเกงค่ะ ส่วนชิ้นนี้ก็คือชิ้นตัวกางเกงของเรานะคะ ความกว้างก็คือ ยี่สิบเก้า นิ้วครึ่งค่ะ ส่วนความยาวก็คือ สามสิบแปด นิ้วนะคะ ความยาวนี้ผู้ชมสามารถตัดได้ตามชอบเลยนะคะ เกงตัวนี้เหมาะสำหรับผู้ชมไซส์ L แล้วก็ไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ สูตรความกว้างของผ้านะคะ ว่าความกว้างของผ้ามาจากไหนค่ะ ผ้าของเราจะต้องวางประกบกันนะคะ วัดจากริมผ้าลงมา สิบสอง นิ้วค่ะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วก็ขีดเส้นตรงเลยค่ะ ฝั่งขวามือนี้ป้าเจนจะให้เป็นเป้าด้านหลังนะคะ ก็คือเป็นส่วนหลังของกางเกงค่ะ เราจะวัดเข้ามา สี่ นิ้วเท่าๆกันนะคะ แล้วก็ขีดเป็นเส้นตั้งฉากค่ะ วัดจากมุมฉากขึ้นไป สี่ นิ้ว แล้วก็โค้งเป็นเป้าด้านหลังเลยค่ะ ซ้ายมือนี้จะให้เป็นด้านหน้าชิ้นส่วนด้านหน้านะคะ วัดเข้ามา สอง นิ้วครึ่งค่ะ ขีดเป็นเส้นตั้งฉาก วัดจากมุมฉากขึ้นไป สอง นิ้วครึ่ง แล้วก็ขีดเป็นเป้าด้านหน้าเลยนะคะ ด้านหน้านี้เราจะลดเป้าลงมา หนึ่ง นิ้วค่ะ แล้วก็ขีดเส้นเฉียงไปหามุมเป้าด้านหลังเลยนะคะ จะตัดตามมาร์กเลยค่ะ แล้วก็จะแบ่งพับกางเกงของเราเป็นพับครึ่งนะคะ เพื่อที่จะตัดแยกเป็นชิ้นหน้าชิ้นหลังค่ะ ก็จะตัดแบ่งครึ่งเลยค่ะ ชิ้นบนนี้จะเป็นชิ้นด้านหน้าเก็บไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะมาตัดลดปลายขาด้านหลังค่ะ ชิ้นด้านหลังก่อนนะคะ วัดเข้ามานิ้วครึ่งค่ะ แล้วก็พับตรงนี้จะเป็นส่วนปลายขากางเกงนะคะ เราจะพับก่อนตัดค่ะวัดลดปลายขากางเกงของเราเข้ามาข้างละสองนิ้วค่ะ แล้วก็ขีดเส้นเฉียงเลยนะคะ ตัดตามมาร์กเลยค่ะ แล้วปลายขากางเกงของเราจะเล็กลงนิดนึงนะคะ ชิ้นส่วนด้านหน้าค่ะ เราก็จะนำมาลดปลายขากางเกงเช่นเดียวกันนะคะ ปลายขากางเกงวัดเข้ามานิ้วครึ่งเท่ากันค่ะ วัดลดปลายขากางเกงเข้ามาข้างละนิ้วครึ่งนะคะ แล้วก็ขีดเป็นเส้นเฉียงเลยค่ะ แล้วก็ตัดตามมาร์กนะคะ ชิ้นส่วนด้านหน้าของเรานี้เราจะเจาะกระเป๋าข้างค่ะ จะใส่กระเป๋าสองข้างนะคะ นี่ก็คือชิ้นส่วนกระเป๋าของเราค่ะ ใช้จำนวนสองชิ้นค่ะ กระเป๋ากว้าง สิบสี่ นิ้วยาว สิบสอง นิ้วค่ะ ต่อไปเราก็จะเจาะตรงปากกระเป๋านะคะ วัดเข้ามาสองนิ้ว วัดลงมาเจ็ดนิ้วค่ะ แล้วก็ขีดเป็นเส้นเฉียงค่ะ เราจะเจาะกระเป๋าของเรานะคะ ตัดออกเลยค่ะนำกระเป๋ามาทาบวัดเลยนะคะ ตัดให้ได้ขนาดเท่ากันค่ะ เราจะตัดฝั่งหนึ่งนะคะ ตัวกระเป๋าของเราจะต้องวางผ้าประกบกันนะคะ เพื่อที่ว่าตัดออกมากระเป๋าจะได้เป็นซ้ายเป็นขวาค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะแยกชิ้นหน้าของเราเป็นซ้ายเป็นขวาอย่างนี้นะคะ กระเป๋าของเราก็จะเป็นซ้ายเป็นขวาเช่นเดียวกันค่ะ ค่ะ เราจะแยกวางซ้ายวางขวาเลยนะคะ เวลาไปเย็บเราจะได้ไม่งงค่ะ ส่วนนี้ก็คือชิ้นส่วนขอบเอวนะคะ ขอบเอวเราจะตัดกว้างห้านิ้วค่ะ ส่วนความยาวป้าเจนก็จะตัดเผื่อไปก่อนนะคะ ยาวสี่สิบห้านิ้วค่ะ ยางยืดตัดยี่สิบห้านิ้วนะคะ เรามาดูวิธีเย็บกันเลยค่ะ อันดับแรกก็จะเย็บกระเป๋ากางเกงก่อนเลยนะคะ เราจะวางผ้าด้านถูกประกบกันเย็บด้านที่ผิดนะคะ เราจะเย็บตรงมุมเฉียงที่เราตัดไว้นี้ค่ะ ประกบผ้าแล้วก็เย็บห่างริมเข้ามาเจ็ดมิลนะคะ ต่อไปก็จะเย็บล้มตะเข็บค่ะ เราจะเย็บล้มตะเข็บมาทางฝั่งกระเป๋านะคะ ตะเข็บจะล้มมาทางฝั่งกระเป๋าค่ะ ต่อไปก็จะเย็บก้นกระเป๋าค่ะ ก้นกระเป๋าเราจะเย็บด้านที่ถูกก่อนนะคะ แล้วถึงจะกลับเย็บด้านที่ผิดอีกทีหนึ่งค่ะ เราจะเย็บกระเป๋าให้ติดกับตัวกางเกงไว้นะคะ เย็บด้านข้างและก็เย็บด้านบนค่ะ ด้านบนผู้ชมจะเห็นว่ากระเป๋าจะแลบออกมาเล็กน้อยนะคะ เนื่องจากว่าตรงนี้เรามีการลดเป้าลงไปหนึ่งนิ้วค่ะ กระเป๋าของเราก็เลยจะแลบออกมานิดนึงนะคะ เย็บเสร็จเราก็ตัดออกเลยค่ะ เราก็ได้กระเป๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกข้างหนึ่งป้าเจนก็เย็บไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เราได้กระเป๋าสองข้างแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาเย็บเป้าเข้าด้วยกันค่ะ ตรงส่วนโค้งเป้าด้านหน้านะคะ อันนี้คือชิ้นด้านหน้านะคะ เย็บแบบตะเข็บเข้าถ้ำนะคะ ก็คือด้านผิดประกบกันเย็บด้านที่ถูกรอบนึงไปก่อนนะคะ แล้วก็จะ เล็มริมผ้าที่ลุ่ยออก แล้วก็จะกลับเย็บด้านในตามปกติอีกทีนึงค่ะ ตะเข็บเข้าถ้ำนี้ จะห่อตะเข็บไว้กันริมลุ่ยได้อย่างดีเลยนะคะ ถ้าผู้ชมมีจักรโพ้งก็เย็บตามปกติแล้วก็โพ้งริมตามปกติได้เลยค่ะ ตะเข็บเข้าถ้ำนี้เหมาะกับผู้ชมที่ไม่มีจักรโพ้งนะคะ เราเย็บตะเข็บเป้าด้านหน้าแล้วนะคะ ตะเข็บเป้าด้านหลังนี้ป้าเจนก็เย็บไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ เย็บลักษณะเดียวกันนะคะ เย็บโค้งเหมือนกันค่ะ เพื่อความรวดเร็วนะคะป้าเจนจะเย็บให้ดูข้างหนึ่งค่ะ ไม่งั้นคลิปวิดีโอของป้าเจนจะยาวมากเลยนะคะ เพราะว่าป้าเจนจะพยายามเย็บให้ผู้ชมดูทุกขั้นตอนเลยค่ะ ต่อไปเราก็จะมาเย็บเข้าข้างกางเกงนะคะ เข้าข้างเราก็จะเย็บแบบตะเข็บเข้าถ้ำเช่นเดียวกันค่ะ เข้าข้างเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเย็บขากางเกงด้านในทั้งสองข้างเข้าด้วยกันค่ะ เย็บแบบตะเข็บเข้าถ้ำเช่นเดียวกันนะคะ ต่อไปเราก็จะมาพับเย็บปลายขากางเกงค่ะ ปลายขากางเกงเราจะพับเข้าไปครึ่งนิ้วนะคะ พับเข้าไปครึ่งนิ้วแล้วก็พับเข้าไปอีกหนึ่งนิ้วค่ะ เพราะว่าส่วนปลายขากางเกงนี้ป้าเจนจะเผื่อเย็บไว้นิ้วครึ่งนะคะ ปลายขากางเกงเราก็เย็บเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาเย็บขอบเอวกางเกงค่ะ ขอบเอวกางเกงเราจะกลับเย็บด้านในนะคะ ป้าเจนจะพาเย็บจากด้านหลังไปนะคะ นี่ค่ะตรงกึ่งกลางด้านหลังเลยค่ะ เราจะวาง ผ้าที่ตัดขอบเอวให้ซ้อนขึ้นไปกับกางเกงของเราด้านที่ผิดนะคะ ก็คือเย็บด้านในค่ะ นี่ค่ะ ขอบเอวกางเกงของเราก็จะซ้อนขึ้นไปอย่างนี้นะคะ ไม่ได้วางประกบนะคะ เราจะเหลือด้านหน้าไว้ครึ่งนิ้วค่ะ เพื่อที่ว่าเราเย็บวนรอบมาเราก็จะมาต่อให้ขอบเอวของเราเป็นวงกลมนะคะ เราต่อขอบเอวแล้วนะคะ เป็นวงกลมค่ะ พับขอบเอวออกด้านนอกนะคะ พับเข้าไปครึ่งนิ้วแล้วก็พับไปตามดูตามมือป้าเจนเลยนะคะ แล้วก็จะกลัดเข็มหมุดไว้ก่อนค่ะ จะพับไว้สี่มุมนะคะ นี่ค่ะ พับเข้าไปครึ่งนิ้วแล้วก็พับทบมาเลยค่ะ เสร็จแล้วก็จะนำไปรีดนะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้เย็บง่ายขึ้นค่ะ ป้าเจนก็รีดมาเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ กัดไว้แล้วเราก็จะรีดตามรอยพับครึ่งเลยนะคะ เราก็จะได้ขอบเอวแล้วค่ะ ทีนี้เราจะนำยางยืดมาวัดนะคะ จะมีด้านบนเหลืออยู่นะคะ ป้าเจนจะเผื่อไว้เพื่อที่ว่าเราจะเย็บเป็นระบายขอบเอวค่ะ เราจะเอายางของเราวัดให้ใหญ่กว่ายางเล็กน้อยนะคะ เหลือส่วนด้านบนนี้ประมาณครึ่งนิ้วค่ะ เราก็จะเย็บโดยรอบครึ่งนิ้วเลยนะคะ เราเย็บโดยรอบห่างริมเข้ามาครึ่งนิ้วแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเย็บริมด้านล่างนะคะ เราจะเว้นช่องไว้ใส่ยางยืดประมาณ สองสาม นิ้วนะคะ นี่คือช่องที่เราเว้นใส่ยางยืดนะคะ ก็จะใช้เข็มกลัดเป็นตัวช่วยค่ะ อีกด้านหนึ่งเราก็จะกัดเข็มหมุดไว้นะคะ แล้วเราก็จะสอดยางยืดของเราเข้าไปโดยรอบค่ะ เราจะดึงยางยืดมาทะลุอีกด้านหนึ่งและเราก็จะต่อยางยืดของเราเป็นวงกลมค่ะ เราเย็บปิดช่องที่เราเว้นไว้ใส่ยางยืดแล้วนะคะ เฉลี่ยยางยืดของเราให้สม่ำเสมอนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะเดินเส้นตรงทับตรงกลางยางยืดอีกรอบนึงค่ะ ค่ะ ดึงผ้าแล้วก็ดึงยางของเราให้ตึงเสมอกันนะคะ ดูตามมือป้าเจนไปเลยนะคะ แล้วเราก็จะเย็บโดยรอบทับยางยืดของเราไว้ค่ะ ป้าเจนจะเย็บแค่เส้นเดียวตรงกลางนะคะ แต่ถ้าผู้ชมต้องการที่จะเย็บหลายๆเส้นเพื่อความสวยงามก็ได้ค่ะ เพื่อที่ว่าเวลาเราสวมใส่ยางยืดของเราจะได้ไม่พลิกไปพลิกมานะคะ กางเกงของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีกระเป๋าสองข้างค่ะ ป้าเจนก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจป้าเจนด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ